แต้ว ณฐพรคลั่งรักหนักมาก โพสต์ภาพคู่ไฮโซณัยงานนี้เจอคอมเมนต์รัวๆ เป็นอีกหนึ่งสาวที่ตอนนี้หัวใจกำลังอินเลิฟอย่างหนักเลยล่ะค่ะ โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพูเลยล่ะ สำหรับนางเอกสาวแต้ว ณฐพรที่ตอนนี้กำลังคบหาดูใจกับไฮโซหนุ่มประณัย ซึ่งถ้าส่องในอินสตาแกรมของทั้งคู่ก็มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอยู่บ่อยๆเลยล่ะค่ะ และล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวแต้ว เธอก็ได้โพสต์ภาพคู่กับไฮโซณัย พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า Miss our simple days in ซี เอ็น เอ็กซ์ โดยโพสต์นี้ก็ทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักและคลั่งรักของทั้งคู่อีกด้วยล่ะค่ะ และไฮโซณัยก็ไม่ได้น้อยหน้ากันเลยค่ะ เข้ามาส่งหัวใจและพิมพ์ว่า Miss Miss เรียกได้ว่าคู่นี้หวานไม่แผ่วจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ